สุดช็อกเอส กันตพงศ์หมดสติกลางงานอีเวนต์ช่อง หมอดูอาการวันต่อวัน พระเอกดังช่อง7สีเอส กันตพงศ์ บำรุงรักษ์ เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นการด่วน หลังจากที่เมื่อวานนี้เกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ดีเบตของช่อง ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวยืนยันสื่อดังว่า พระเอกดังวัย 36 ปี กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจริง ตั้งแต่เมื่อวาน แต่ก็ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการป่วยได้ เบื้องต้นแพทย์ขอดูอาการวันต่อวัน ผู้จัดการเปิดใจด้วยเสียงสั่นเครือว่า ตลอดชีวิตของพระเอกหนุ่มสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ จึงรู้สึกเป็นห่วง โดยแพทย์ก็ยังตอบไม่ได้ว่าอาการจะดีขึ้นได้เมื่อไหร่ ส่วนงานทั้งหมดของเอสที่รับไว้แล้ว ทั้งที่จังหวัดนราธิวาสและประเทศฟิลิปปินส์ต้องยกเลิกทั้งหมดไปก่อน ทิ้งท้ายให้แฟนคลับของเอสร่วมส่งกำลังใจให้เอสอาการดีขึ้นด้วย ในตอนนี้ตนก็ได้มาอยู่เป็นเพื่อนกับภรรยาของพระเอกหนุ่ม